สวัสดีครับผม นี่วันนี้ เดี๋ยว ผมจะมาทดสอบ มีเพื่อน อาสมาชิกบางท่านถามมานะครับว่า ใส่กรองแอร์แล้ว ทำให้ลม drop หรือเปล่า ลม drop ไปเยอะไหม นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลอง ลองวัดดูโดยใช้เครื่องตัวนี้ครับ เครื่องวัด ความเร็วของลมนะครับ มีหน่วยเป็นเมตรต่อ sec นะ เดี๋ยวผมจะทำการวัด ไล่ตั้งแต่เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่นะครับ ระหว่างใส่กรองแอร์กับไม่ใส่ นะครับ คือผมจะทำตารางมาแบบนี้ นะครับ ก็คือ ใส่กรองเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ไม่ใส่กรอง เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามสี่ จะมาดูซิว่า ลมมัน drop ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมตัวเอง <laughs> ผมก็ไม่รู้นะครับ เราไม่ได้จะมาบอกว่าใส่กรองแอร์เราไม่ดีนะ แต่ใส่กรองแอร์แล้วมันดีอยู่แล้วล่ะ มันช่วยกรองช่วยอะไรได้ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราจะไม่พูดถึงแผงแอร์สกปรก เพราะถ้าแผงแอร์สกปรกหรือตันเนี่ยลมมัน drop อยู่แล้วนะครับ นี่เราจะมาพูดมาพิสูจน์กันว่า ลมระหว่างใส่กรองแอร์กับไม่ใส่นะครับ นี่ตอนนี้อ่าผมใส่กรองแอร์อยู่นะ อ่า เดี๋ยวเรามาลองดูกัน นะครับ ผมจะวัดจากช่องนี้นะครับ ช่องที่ใกล้ ใกล้กับแผงแอร์ที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่เบอร์หนึ่งไปเลยนะครับ แล้วผมจะจดค่าไว้ นะครับ สักครู่นะ อ่า เดี๋ยวผมจะจด แล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่า มันเป็นยังไง โอเค เริ่มเลย เบอร์หนึ่ง เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงลืมเปิดสวิตช์ อ่า นี่เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนะครับ แรงความเร็วลมอยู่ที่ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด นะ อ่า ต่อไปเบอร์สอง นี่เบอร์สอง ห้าจุดศูนย์ นะครับ เมื่อกี้ สองจุดเจ็ด นะ เบอร์หนึ่ง เดี๋ยวผมจดก่อน อ่า เบอร์หนึ่ง สองจุดเจ็ด เบอร์สอง ห้าจุดศูนย์ อ่า ต่อไปเบอร์สามนะ อ่า มาดูกัน เบอร์สามอยู่ที่ประมาณ หกจุดสาม นะครับ อ่า หกจุดสาม เดี๋ยวผมเขียนก่อน ต่อไปเบอร์สี่ เบอร์สี่อยู่ที่ แปดจุดสี่ นะครับ อ่า แปดจุดห้า โอเคนะ แปดจุดห้า ปิดก่อน ผมจดก่อน แปดจุดห้า โอเค เราได้ตามนี้แล้วนะ อันนี้ใส่กรองนะ ความเร็วของแต่ละเบอร์ ต่อไปผมจะถอดกรอง อ่ะ ถอดกรองนะ อืม ถอดแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดู ใช้วิธีการทดสอบแบบเดิมนะครับ ไล่ตั้งแต่เบอร์หนึ่งไปเลย อืม ถอดกรองเดี๋ยวผมปิดฝาด้วย เดี๋ยวมันจะหาว่า เอ้ย อากาศมันเข้าจากข้างนอกได้ดีกว่าอะไรเงี้ย อ่ะ ผมปิดก่อน นั่นนะครับ อ่ะ ปิดแล้วนะ ผมปิดแล้วนะ แต่ไม่มีกรองนะ อ่ะ มาเริ่มเทสกัน เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง นะครับ อ่า สามจุดหนึ่ง เดี๋ยว เอาปากกาผมไปไหนแล้ว เดี๋ยวนะครับ มาต่อกัน เบอร์สอง เบอร์สองอยู่ที่ ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม ห้าจุดสี่ อ่า ห้าจุดสี่ แล้วกันนะครับ แป๊บหนึ่งครับ ห้าจุดสี่ ต่อไปเบอร์สาม เบอร์สามอยู่ที่ หกจุดแปด นะครับ อ่า หกจุดแปด จดไว้ ต่อไปเบอร์สี่ครับเบอร์สี่อยู่ที่ แปดจุดหก แปดจุดหก แปดจุดเจ็ด อ่า โอเค เรามาสรุปกันนะครับ ก็จากที่ได้ลองนะครับ ใส่กรองกับไม่ใส่กรอง จะเห็นถึงความแตกต่าง ถามว่าเยอะไหมเหรอ ผมว่ามันก็ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าค่าที่ออกมามันค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะหน่วย หน่วยที่วัดเป็นหน่วยเมตรต่อเซกนะครับ ถ้าเมตรต่อเซก ถ้าลมออกมาขนาดนี้ ตัวเลขตัว เอ่อ ค่าตัวเลขออกมาประมาณเนี้ย ซึ่งมันค่อนข้างต่างเลยอย่างเบอร์หนึ่งนะครับ ใส่กรองแอร์ สองจุดเจ็ด ไม่ใส่กระโดดไป สามจุดหนึ่ง เลย นะครับ ก็เกือบจุดห้านะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ลองลองดูตามตารางที่ผมผมเขียนไว้นะลงไว้ให้ เอาเป็นว่า งั้นผมสรุปสรุปเลยแล้วกันนะ สรุปเลย สรุปก็คือว่า ใส่กรองแอร์แล้วลม drop ลง แต่ ไม่ถึงขนาดว่าแบบ ต่างกันเป็น หลักหน่วยนะครับ ก็คือต่างกันแค่จุดทศนิยม แต่จุดทศนิยมในที่นี้ก็คือจุดห้านะครับ ก็ถือว่าเยอะอะ แต่เบอร์สี่ค่อนข้างจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เบอร์สี่คือใส่กรอง แปดจุดห้า ไม่ใส่ แปดจุดเจ็ด นะครับ แต่เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามเนี่ย ค่อนข้างชัดเจน นะครับ ชัดเจน แต่ถ้าเทียบเป็นความรู้สึกก็คืออาจจะ อาจจะไม่ได้ รู้สึกแบบโอ้โห ลมลมมาปะทะแล้วแบบต่างกันชัดเจนอะไรขนาดนั้น แต่เราเอาตัวเลขมาดู ตัวเลขผมวัดให้ครับ เครื่องมือค่อนค่อนข้างที่จะ เอ่อมาตรฐานอยู่ นะครับ เพราะว่าตอนที่ไปวัดแรงดันลมตามร้านแอร์อะไรเขาก็ใช้เครื่องประมาณนี้แหละครับ ว่าดูว่าแผงเรา blower เราอั้นไหมลมเราออกดีไหมนะครับ ก็ ถ้าลมมันไม่ต่างกันชัดเจนมากก็คือแบบถ้าแผงคุณไม่ตันถึงขนาดลมเบอร์สี่แล้วก็เบาเหมือนเบอร์สองอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องดูจุดอื่นไปด้วยนะครับ เช่นแผง อี วี เอ พี แผงคอยล์เย็นข้างในครับ สกปรกอุดตัน เคยล้างมั่งไหม อายุการใช้งานแสนห้าหมื่นโล แสนโล เคยถอดมาทำความสะอาดบ้างไหม หรือล้างบ้างไหมครับ ตรงนี้ก็ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ อย่าไปโทษจำเลยว่า กรองใส่แล้วทำให้ลม drop บางทีมันมีหลายองค์ประกอบนะครับ ก็วันนี้ก็มา test ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะได้รู้ไปเลยว่า เออใส่มัน drop ไม่ drop drop มากไหม drop น้อยไหม นะครับ ก็ จากตัวเลขที่ผมให้ให้ทำให้ดูเมื่อสักครู่ครับ ก็โอเค วันนี้แค่นี้พอ นะครับ มาทดสอบง่ายๆนะครับ มีเพื่อนสมาชิกถามมาก็เลยไปหาเครื่องมือมา แล้วก็มามาทดสอบให้ดู นะครับ โอเค งั้น ไปละกลับบ้านละห้าโมงครึ่งละ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ